หานโมบายยินดีต้อนรับครับ สนใจรุ่นไหนถามได้นะ
คือฉันอยากได้เบอร์ใหม่อะค่ะ
มาถูกร้านแล้วครับ ที่นี่มีทั้งเบอร์สวยแล้วก็เบอร์มงคล สนใจแบบไหนครับ
ฉันไม่ใช่สายมูหรอกค่ะ เอาเบอร์อะไรก็ได้
งั้นสนใจเบอร์แถมโปรโมชั่นไหมครับ
แล้วมีโปรอะไรบ้างคะ
นี่เลยครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นเน้นโทร ส่วนข้างล่างจะเป็นอินเทอร์เน็ต
ฮัลโหลบางนา
ว่าไง
นี่ฉันนุ่นเองนะ ฉันเปลี่ยนเบอร์ใหม่อ่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่ เพิ่งเปลี่ยนอ่ะ โอเค พรุ่งนี้เจอกัน เบอร์ใครอ่ะ
โทรติดสักทีนะไอ้ผัวเฮงซวย หายหัวเป็นปีๆ ไม่คิดจะติดต่อหาเมียหรือไง อ๋อ คงหนีไปอยู่กับเมียน้อยสินะ ใจคอนี่จะทิ้งลูกทิ้งเมียเลยใช่ไหม ตอบมาสิ เงียบทำไม
ใจเย็นๆนะคะ ฉันว่าคุณน่าจะโทรผิดอะค่ะ
นี่แกกล้าให้ผู้หญิงมารับสายแทนเลยเหรอ คอยดูนะ ฉันจะตามล่าแกกับนางเมียน้อยหน้าด้าน ฉันจะประจานให้หมดเลย
อ้าว อยู่ก็เป็นเมียน้อยซะงั้น คนสมัยนี้ไม่คิดจะฟังอะไรกันบ้างเลย
นิว นี่แม่เองนะ เป็นยังไงบ้างทำไมเงียบหายไปเลย ไม่คิดจะติดต่อกลับมาบ้านบ้างเหรอ ปล่อยให้แม่เป็นห่วงอยู่ได้
เออป้าคะ นี่ไม่ใช่เบอร์ของลูกป้านะคะ
อ้าว แล้วนี่ใครล่ะ หรือว่าเป็นแฟนใหม่นิวเหรอ
ไม่ใช่นะคะ หนูว่าป้าน่าจะโทรผิดอะค่ะ
ไม่ผิดหรอก ป้าบันทึกเบอร์นิวไว้ไม่เคยลบเลย นิว อย่าแกล้งแม่แบบนี้สิ แม่ใจไม่ดีนะ
แต่นี่ไม่ใช่เบอร์ลูกป้าจริงๆนะคะ
เออ งั้นถ้าหนูเจอนิวป้าฝากบอกด้วยนะ ให้กลับบ้านหน่อย หายไปเป็นปีแบบนี้ ป้าเป็นห่วง
แต่หนูไม่รู้จะ เมื่อวานก็มีคนโทรมาด่า วันนี้ก็มีคนโทรมาด่ามาอีก เบอร์นี้มันชักแปลกๆแล้วนะ อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ใช่คุณนวกรกิจเจริญผลหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
คุณมียอดค้างชำระเกินกำหนดมา ยี่สิบ เดือนแล้ว รวมดอกเบี้ยอยู่ที่ สองแสนเจ็ดพันห้าสิบสาม บาท สะดวกจะชำระเลยไหมคะ
ฮะ สองแสน
สองแสนสองแสนอะไรอะนุ่น
นวกรกิจเจริญผล
นวกรใครคือนวกรเหรอ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์ใหม่มาเนี่ย มีแต่คนโทรหาคนที่ชื่อนิวกับนวกรไม่หยุดเลย
แกก็ลองเอาชื่อไปค้นหาดูสิเผื่อจะเจอข้อมูลอื่นๆเจอไหม
เจอแล้ว แต่เขาล็อกโปรไฟล์ไว้อะ ทำไมชีวิตฉันต้องมาวุ่นวายเพราะคนคนนี้ด้วยเนี่ย
งั้นแกก็ลองแคปโปรไฟล์แล้วก็ไปประกาศตามหาดูไหมเออแล้วแกก็อย่าลืมพิมพ์เบอร์ใหม่ของแกใส่ไปด้วยนะ
งั้นฉันจะใส่แคปชั่นว่ามีใครรู้จักผู้ชายคนนี้หรือคนที่ใช้เบอร์นี้แกว่าโอเคไหม
ก็ดีนะ
มีคนโทรมาอีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่ค่ะ แค่นี้นะคะ
เอามานี่ไม่ใช่เบอร์นิวนะคะอืม
มีคนส่งข้อความมาบอกว่าโดนเจ้าของเบอร์นี้โกงเงินเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ฉันเข้าไป search ตามกระทู้อ่ะก็มีแต่คนโพสต์แบบนี้เหมือนกันแล้วก็มีหลักฐานด้วยนะ
ขอบคุณแกนะบางนา วันหยุดแทนที่แกจะได้พัก ก็ต้องมาวุ่นวายเรื่องของฉันอีก
แกก็รู้นี่ว่าฉันเป็นพวกชอบใส่ใจ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
นี่เรียกว่าใส่ใจเพื่อนบ้านก็แล้วกันใครส่งอะไรมาอีกอะ เลิกสืบเรื่องนี้ซะ ไม่งั้นเจ็บตัว นี่มันออกแนวข่มขู่กันเลยนะ ฉันว่าเรารีบไปแจ้งความเถอะ
งั้นเรารีบไปกันตอนนี้เลย
อะไรอีกอะ
บางนา ฉันว่าเราต้องไปที่นี่ก่อน
นิวเขาเป็นเพื่อนสนิทผมตั้งแต่ยังเด็กแล้วครับ
แล้วตอนนี้คุณรู้ไหมคะว่าเขาหายไปไหน
ผมก็ติดต่อนิวไม่ได้เป็นปีแล้วเหมือนกัน
เราไม่มีใครแจ้งคนหายบ้างเลยเหรอคะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาผมก็ได้ยินข่าวว่านิวโกงเงินแล้วก็ติดหนี้มาตลอด ผมคิดว่านิวน่าจะมีปัญหาเลยตั้งใจหนี
แล้วเขาไม่คิดที่จะติดต่อแฟนหรือว่าแม่ตัวเองบ้างเลยเหรอคะ
ผมก็ว่าแปลกๆต่อให้เลิกกับแฟนก็ควรติดต่อครอบครัวกับแม่บ้างตอนนี้ผมกำลังตามหานิวอยู่
แล้วเจอไหมคะ
เจอครับ แต่ ผมไม่ได้เจอตัวเป็นๆนะแค่ส่งข้อความมาว่าสบายดี
เขาส่งข้อความมาทางไหนเหรอคะ
ก็ เอส เอ็ม เอส นะครับส่งมาแต่ละครั้งก็ไม่ซ้ำเบอร์เดิมเลย บางทีผมโทรไปก็โทรติดนะครับแต่คนที่รับสายอ่ะไม่ใช่นิว
นั่นไง แกก็ดันซวยไปซื้อเบอร์นี้มาใช้อีก
ผมเห็นคุณตามหานิวผมก็เลยติดต่อคุณมานี่แหละครับ
เพราะฉันตามหาคนที่ชื่อนิวเนี่ยแหละค่ะ เลยโดนส่งข้อความข่มขู่ด้วย
นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
งั้นเรารีบรวมหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว
แกจะรออะไรอีก เรากำลังตกอยู่ในอันตรายนะ
คุณมีเบอร์แม่ของคนที่ชื่อนิวไหมคะ
มีครับ
ฉันว่าคนเป็นแม่ควรจะได้รับรู้เรื่องลูกชายที่หายไป ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย
เบื้องต้นเราทำการอายัดบัญชีไว้เพื่อตรวจสอบแล้วนะครับ
นี่นิวไปโกงเงินเข้ามาจริงๆเหรอคะ ป้าไม่อยากจะเชื่อเลย
เราต้องรอข้อมูลการโอนเงินเข้าออกในบัญชีจากธนาคารก่อนนะครับ ว่าเจ้าของบัญชีนั้นเกี่ยวข้องไหม ถ้าไม่ ก็เข้าข่ายเปิดบัญชีม้าครับ
บัญชีม้าคืออะไรเหรอคะ
คือบัญชีที่เปิดขึ้นเพื่อใช้ทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย ส่วนมากจะเป็นฝีมือของมิจฉาชีพ จะนำข้อมูลของคนทั่วไปเอาไปเปิดบัญชีใหม่ครับ
แล้วเขาทำแบบนั้นไปทำไมเหรอคะ
ก็เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขาไงครับ
มีแค่ข้อมูลก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ที่ได้มาก็มาจากการหลอกเอาข้อมูลจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละครับ
แบบนี้ลูกชายของป้าก็อาจจะไม่ได้ทำผิดใช่ไหมคะ
แต่ ก็มีหลายเคสอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เจ้าของบัญชีเป็นคนขายให้กับคนร้ายเอง หรืออาจจะถูกหลอกให้ขายก็ได้นะครับ
จริงๆนิวเป็นคนรอบคอบมากเลยนะครับ แล้วคอยเตือนคนใกล้ตัวให้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์
พอจะเป็นไปได้ไหมคะว่าคุณนิวเขามีปัญหาเรื่องเงินจนต้องขายบัญชีให้กับคนร้าย
ขออนุญาตครับ เอกสารจากธนาคารครับสารวัตร มีการโอนเงินเข้าบัญชีนี้หลายครั้ง พวกคุณพอจะรู้จักเจ้าของบัญชีไหมครับ งั้นเราต้องไปตามหาเจ้าของบัญชีนี้แล้วล่ะครับ